ฮัลโหลเท่ๆฮัลโหลเท่ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ก็มาจากช่อง MeeMee CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการทำเกมภายใน 10 วันส่งให้กับพอร์ตของเพื่อนรอบโควต้าครับ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าดูจะเผาไปหน่อยเพราะว่ามีเวลาทำแค่ 10 วัน แล้วก็วันนี้ก็ผ่านมาหลายวันแล้วด้วยผมก็เลยมีเวลาได้ทำคลิปนี้สักที คืออย่างแรกเลยที่ผมทำเกมภายใน 10 วันเนี่ย ก็เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยมันจะยื่นพอร์ตรอบโควต้า ผมก็เป็นคนคอยช่วย support แล้วกัน แล้วก็มีคนนึงที่คอยเป็นหัวหน้าฝ่ายงาน art ซึ่งเป็นคนเขียนการ์ตูนเรื่อง Zodiac Bird ด้วยกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งการ์ตูนลิงก์การ์ตูนไว้ด้านล่างใต้ description แล้วก็ใต้นี้ด้วย แต่ตอนนี้มันเลิกเขียนแล้วแหละเห็นมันตัดจบนั่นแหละ มันอยากไปขึ้นการ์ตูนนั่นแหละเอาละอันนี้ไม่เกี่ยวกับคลิป เพราะฉะนั้นเราจะข้ามไปกันแล้วกัน เราจะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่ผมทำภายใน 10 วันก่อนเลยกัน คือผมก็เป็นคนคอยวาดตัวละครนู่นนี่นั่นนะ ซึ่งก็กินเวลาอยู่พอสมควร เกมมันก็ตอนนี้ก็ทำแค่เล่น beta นะ ใช่ แต่ว่าถ้าที่ดูไอ้คนที่เป็น dev เนี่ย ไอ้คนที่มันอยากทำเกมตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะหายหัวไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็วาดทำหน้าที่ในส่วนของตัวเองให้เสร็จจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ ซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าอยากจะทำคลิปสอนทำ VTuber อยู่ เพราะว่าถ้าที่ดูรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีช่องคนไทยที่สอนแบบละเอียดเจาะลึกเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่ที่ผมดูก็ดูจากช่องต่างประเทศ ผมก็เลยคิดว่าผมก็อยากทำคลิปสอนเหมือนกันแฮะ เผื่อวันไหนตัวเองลืมอะไรอย่างนี้ผมก็จะได้กลับมาดู ไม่ต้องมาเปิดไฟล์โมเดลเล่นๆอะไรอย่างนี้บ่อยๆ ก็นั่นแหละนะ โอเคมา ส่วน ของผมก็มีแค่เท่านี้แหละ ส่วนไอ ในส่วนของไอที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ วาดฉากนู่นนี่นั่นก็ให้ไอคนที่วาด Zodiac Bird มันเขียนไป ซึ่งก็ตอนนี้มันก็ยังทำไม่เสร็จ เพราะว่ามันไปเขียนการ์ตูนอยู่ เรื่องเกมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไปถึงไหน ผมก็เลยจะมาลองเล่นดูแล้วกันว่า นี่ อันนี้ก็มานั่งอยู่หน้าเกมแล้วครับ มีหน้าปกยังไม่ค่อยยังโล่งอย่างนี้เลย ก็ไม่แปลกเพราะว่าไม่มีใครวาดเลยนะ โอเคโปรดใส่ชื่อโปรดใส่ชื่อโปรดใส่ชื่อ โอเค อันนี้ผมเบาเสียงไว้สุดๆเลยฮะ กลัวติดลิขสิทธิ์ด้วยอะไรด้วย โอ้ ดูนี่สิครับแม่ อู้ ใส่แบบนี้ว่าแม่สินะ ลูกเป็นแม่ได้ไหมว่าลูกรักในการวาดรูปหรือเปล่า อ่ะ เริ่มมาก็เอาเลยล่ะ แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะสนุกกับการวาดรูปตลอดไป ซึ่งสำหรับผมทุกวันนี้ก็ยังสนุกอยู่นะ ผมก็วาดได้เรื่อยๆไม่เบื่อ ถ้าเกิดได้แตะคอมนะ ใช่ เพราะฉะนั้นก็โมชิดง พูดถูกเปล่าวะ อะไรวะ ถ้างั้นวันหนึ่งแม่ไม่อยู่เป็นแบบให้ลูกวาดแล้ว อะไรวะเนี่ย ใช้แม่เป็น <laughs> ตัวแบบแล้วหูยลูกเรานี่เซนดีจริงๆเลย สัญญากับแม่นะว่าจะไม่เลิกวาดรูปแล้วสนุกกับมันเหมือนตอนนี้นะ ครับ แน่นอนครับ แต่แม่คงไม่หนีไปอยู่แล้วล่ะ จะแกล้งกันใช่ไหมล่ะ แม่จะไม่หนีลูกไปไหนหรอกจ้า แต่คำพูดของแม่ที่พูดออกมา เด็กหนุ่มไม่เคยคิดว่าจะเป็นคำพูดสุดท้ายที่เขาได้ยินจากแม่9 years later let's go ณ9 ปีต่อมา ผมไปเรียนแล้วนะครับพ่อไว้ถ้ามีโอกาสจะไปเยี่ยมบ่อยๆอู้ <laughs> นี่คือยังเป็นภาพตอนล่างอยู่เลยเนี่ย แบบยังไม่ได้ตัดเส้นไม่ได้อะไรเลย ตั้งใจเรียนด้วยแหละลูกพ่อรู้อยู่แล้วแหละว่าลูกต้องทำได้ แม่ของแกพูดไว้เสมอว่าแกน่ะทำได้ทีนี้แม่แกจะไม่อยู่แล้วก็เถอะนะเอาพ่อของแม่ให้พ่อดีไหม ให้ไปทำไม ให้แล้วได้อะไร ไม่รู้เหมือนกันให้ไปแล้วกัน ไม่อยากเก็บไว้ แม่ไม่ได้ไปไหนหรอกครับแม่อยู่กับคุณพ่อและผมเสมอเสมอครับ จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอโอ้ไปดีมาดีนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับรูปนะลูก4 ชั่วโมงต่อมา ไวจัง เมื่อกี้เพิ่งผ่านไปแค่3 วิเอง4 วิด้วยซ้ำในที่สุดก็มาถึงสักทีจากบ้านนอกก็เข้าตัวเมืองนี่นานชะมัดเลยอู้ นั่นว่ารูปตั้ง4 ชั่วโมง เดี๋ยวแกวาดรูปรถไฟดินสอก็ใช้หมดจะหมดแท่งแล้วเนี่ยสิ เออหวังว่าที่โรงเรียนจะมีดินสอให้ใช้ฟรีนะ เอาล่ะมาพยายามกันต่อดีกว่า กัมบาเลทันจิโร่คุงว่าแต่โรงเรียนไปทางไหนกันนะ ตัวละครปริศนาวกเวกวายวายไม่สนกับนักเรียนลงจากโรงเรียนเดียวกันเลยนะคะเป็นไปได้ช่วยมีมารยาทหน่อยค่ะ ค่ะค่ะอุ้ยไป cutscene ฮึบ อุ้ย ใคร โอ้โทษแล้วกัน จะไม่โหวกเวกวายวายแล้วครับผมต้องใช้ให้เด็กมัธยมต้นมาเตือนหรอกนะ เออเด็กมปลายแบบผมไม่ต้องให้รุ่นน้องแบบคุณมาเตือนหรอกนะ ถ้างั้นช่วยมีมารยาทสมกับเป็นเด็กมัธยมปลายด้วยค่ะ อุ้ย แรงเวอร์คิดว่าเปรี้ยวมาจากไหนวะ นี่ถือว่าเป็นคำสั่งสอนจากเด็กมัธยมปลายด้วยกันนะคะ <gasps> เส้นไป อย่างนี้นี่เอง คุณช่วยรบกวนแต่งตัวให้เป็นระเบียบ และอย่ามาสนทนากับดิฉันอีกนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย คนในเมืองแบบนี้หมดเลยเหรอ ไม่อะผมเชื่อว่าไม่เป็นอย่างนี้หรอก คุณคิดงั้นไหม โอเค แค่เสื้อผ้าหลุดลุ่ยนิดหน่อยเองมาเถอะเออใช่ไหมนั่งรถไฟทั้ง4 ชั่วโมงคือตูดเปียกอะไรบ้างมีเสื้อหลุดบ้างอะไรบ้าง ยังดีกางเกงไม่หลุดแล้วกัน เอ๊ะ งั้นเราก็แอบตามเธอไปดีกว่า คิดว่าเธอคงเดินไปโรงเรียนนั่นแหละนะ คงเดินไปแหละ อาจจะขึ้นรถไปก็ได้ ฉลาดจริงๆเลยตัวฉัน อู้โอ้อู้ this is cool อย่างน้อยก็มาถึงโรงเรียนแล้วแฮะต้องขอบคุณหนูคุณหนูนั่น ชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ ว่าแต่เธอหายไปไหนแล้วนะ ช่างมันแล้วกัน ไว้ค่อยคุณ ไว้ค่อย ไว้ค่อย โอ้ยแม่งไว้ค่อยขอบคุณทีหลัง ถ้าได้เจอกันนะ ต่อไปก็พิธีปฐมนิเทศสินะ เอาเราต้องไปทางไหนนะ นะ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 15 นาทีถัดมาอุ้ยเพิ่งหายไปแค่5 วิ นี่15 นาทีแล้ว ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เออ ห้องน้ำห้องน้ำที่ห้องน้ำ เธอคงเป็นนักเรียนใหม่สินะ อู้ เออ เอออุ้ยคาสีอีกแล้วฉันชื่อเบต้าชังว่าแต่นายชื่ออะไร อยู่ห้องอะไรเหรอ ฉันชื่อมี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  <laughs> เหมือนว่าจะอยู่ห้อง B นะอู้ตอนแรกคิดว่าคนในเมืองจะเหมือนยายคุณหนูนั่นทุกคนซะอีกนะเนี่ยชื่อก็บอกอยู่ a country boy want to draw นะไม่ต้องคิดมาก คอนเซปต์โง่ๆเลย เบต้าเฮ้ยเบต้าชานวู้ ดูเดียวด้วยนะเนี่ยอ้าวงั้นเราก็อยู่ห้องเดียวกันนะสิเธอเรียกฉันว่าเบต้าจางเนี่ยเลยนะว้าว เบต้างั้นเหรอเดาว่านายคงไปประถมนิเทศไม่ถูกใช่ไหมล่ะงั้นเดี๋ยวเบต้าจะพานายไปเองเหรอ เบต้าคว้ามือแล้วจับกระปุกไม่ใช่แล้วรีบจูงไปยังสถานที่จัดประถมนิเทศ อาริกาโตเบต้าจังอู้เบต้าจังดิฮะเบต้าจังผิดแล้ววะโอเคเบต้าจังเบต้าจังกับเบต้าจังวะเป็นคนแปลกดีชะมัดเลย แล้วจากประถมนิเทศเสร็จเป็นเวลา30นาทีอุ้ยไวอยู่ไปโรงเรียนมัธยมปกตินี่ชั่วโมงครึ่งนะน่าเบื่อเป็นบ้าเลยต้องนั่งฟังผู้อำนวยการ กว่าครึ่งชั่วโมงอยากวาดรูปจะตายแล้วไอ้นี่มัน วาดรูปมาตั้ง4ชั่วโมงไม่คิดจะเบื่อไม่คิดจะพักไม่คิดจะหาอะไรอย่างอื่นทำเลยเหรอโอเคต่อ ฉันก็คิดว่ามันน่าเบื่อนะ นี่นายทำอะไรอยู่เหรอ วาดรูปเนี่ยอุ้ยอะไรเนี่ย นี่คือแกมาถึงห้องแก บ่นเสร็จแล้วก็นั่งวาดรูปเลยอ่ะโคตรทันใจเฮ้ยฉันก็ชอบวาดรูปเหมือนกันนะขอดูรูปของนายหน่อยได้บ้าง ให้ดูดีไหมนะ งกอ่ะไม่ให้ดู <laughs> ทำไมฉันต้องให้ดูด้วย นี่นายจะขี้หวงตั้งแต่เจอกันเลยอ่ะ <laughs> ชี้ เบต้าคุณครูเข้าคาบแล้วนะ โอเค เฮ้ยนี่มัน งั้นคงต้องขอตัวก่อนละกันนะแล้วก็ เขาว่าจังอ่ะหายอีกแล้วนะบ๊ายบาย จริงๆเลยนะผู้หญิงคนนี้ ยังไม่ทำไอ้ควายอ้าวไอ้นี่ได้โถจบละเกมค้างเนี่ยแหละคือผลงาน10วัน <laughs> ผลงาน10วันแต่ว่า นะคือเราก็วาดตัวละครหน้าที่ของเราก็ทำเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรอีกอะเพราะฉะนั้นก็บ๊ายบาย นะตุด